คู่และอีกหนึ่งคู่จากโรงเรียนอนุบาลตอนนี้ต้อนรับ
เรื่อง
ด้วยกันนะคะ เข้าสู่พิธีค่ะจดทะเบียนสมรสไอ้เต้าแต่งงานนะคะ วันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก
ความรักแล้วก็ขายช่อและขายดอกไม้ ก็เลยเป็นที่มาของวันแห่งความรักในวันนี้นะฮะ แต่วันอะไรก็ช่างมันเถอะมันก็เป็นถือว่าเป็นวันที่เราได้เริ่มชีวิตใหม่นะครับสำหรับชีวิตคู่นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสามคู่นะครับ การใช้ชีวิตคู่เป็นเรื่องของคนสองคน ซึ่งถูก ในแวดวงในสิ่ง
ก็เป็นแบบอย่างนะคะต้องต้องบอกว่า น่ารัก ไปพบรักกันที่โรงเรียนอนุบาลพังงาค่ะ ห้า กิโลกรัมกว้าง หกสิบ เซนติเมตร ยาวเต่ามะเฟืองจะกลับมาไข่ที่จังหวัดพังงาค่ะ ขอเพลงค่ะ ที่โรงเรียนบ้านเขาเฒ่านะคะ วันนี้ แล้วนะคะเรา ต้องบอกว่า ดูแลน้องอย่างดีนะคะ ไอ้เท่าจะตัวเล็กกว่า เจ้าบ่าวตัวเล็กกว่าเจ้าสาวนิดนึงนะคะ
ตายแล้วร้องไห้หน่อยนะ ลูกจะไปดีแล้ว มีครอบครัว
ใช่ค่ะลูกจะมีครอบครัว และ
ดีใจใช่ไหมครับ
ดีใจ
สินสอดเท่าไหร่ครับท่านรอง เรียกสินสอดเท่าไหร่ฮะ
ให้ลูกชาย จะ ลงชื่อเป็นกรณีพิเศษนะคะ นะคะขอบคุณทางด้านทีมงานของนายอำเภอเมืองพังง ด้วยบันทึกภาพร่วมกันนิดนึงที่สำคัญต้องขอขอบคุณท่านค่ะสามารถถ้าเราต้องยิ้มนิดนึงนะคะได้ลูกสะใภ้ค่ะ ภาพร่วมกันนิดนึง ท่านท่านรองนิกชาขยับเข้ามาน่ารักมาก พิธีมงคล
เจริญและก็ในส่วนนี้บอกแล้วว่าวันนี้พิเศษจริงๆ นะคะหวานฉ่ำกันเลยทีเดียววันนี้นะคะวันแห่งความรักนะคะ เป็นสามคู่ถือว่าเป็นเลขที่สวยงามนะคะสำหรับทททสำนักงานพังงานะคะมอบให้เป็นพิเศษค่ะ เป็นคูปองอาหารนะคะรับประทานได้ที่ร้านมิชลินทั่วไทย